พนักงานขับรถไฟ <laughs> เขาก็จะแต่งตัวเป็นเหมือนโบราณ <laughs> โอ้โห ควันขโมงเลย อันนี้ก็จะเป็น รถรถไฟรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นโบราณนั่นแหละค่ะ ที่ใช้บรรทุก อะไรต่างๆนานาเนี่ย ไอ้ที่เป็นกรงนี้น่าจะบรรทุกสัตว์ ดู ความโบราณ อันนี้เราก็นั่งรถไฟมาจาก รถไอน้ำอะค่ะ นั่งมาจากเมือง Castlemaine มาถึงเมือง Maldon Maldon นี่ก็ประมาณ ยี่สิบกิโลได้ละมั้ง ไม่ไกล แล้วก็ <laughs> ถือว่าได้มาสัมผัสรถไอน้ำเฉยๆอะค่ะ ความเร็วก็ก็ตามนั้นแหละค่ะ ตามตามตามสภาพของรถไอน้ำค่ะ ผู้โดยสารส่วนใหญ่ ทั้งทั้งขบวนนั่นแหละ ร้อยกว่าคนก็เข้าไปในเมืองค่ะ ออกจากนี้ไปไม่ไกล แต่ว่าก็ถ้าเดินก็เหนื่อย แต่ว่าขี้เกียจไปค่ะ ก็อยู่นี่ เดี๋ยวรอเวลาขบวนกลับค่ะ พอกลับแล้วก็ ไปถึงที่เมือง Castlemaine แล้วก็แล้วก็ ตีรถ มอเตอร์โฮมกลับบ้าน มาตั้งแต่วันอังคารค่ะ มีความรู้สึกคิดถึงบ้านละ เพราะว่าเพราะว่ามาที่เมือง Castlemaine อย่างเดียวค่ะ ก็คือ จอดรถบ้านแล้วก็ไปเช่ารถคันเล็ก รถเก๋งคันเล็กค่ะ เช่า ขับเที่ยว เมื่อวานก็เอารถไปคืนแล้วค่ะ ทีนี้มันก็เลย มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงสถานที่มันเลยเกิดความรู้สึก เออ เบื่อหน่ายเร็วอะค่ะ ก็ชวนสมสวนชม บ้านโบราณอะไรเสร็จแล้วก็มีความรู้สึกคิดถึงบ้านตัวเองละทีนี้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันที่สิบห้าก็เดินทางไปแทสเมเนีย ไปแทสเมเนียก็มีสถานที่สวยงาม ให้ชมก็คงจะ ไม่ไม่น่าเบื่อค่ะ ตอนนี้หัวรถจักรก็เปลี่ยนมา มา fix เข้าที่อีกด้านหนึ่งค่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้ First Class จะอยู่ด้านหลังนะคะ ตอนนี้หัวขบวนพอขากลับหัวไอหัวจักรก็มาพ่วงใส่กัน ทีนี้กลายเป็นว่า First Class อยู่ด้านหน้าค่ะ ตอนนี้ก็สิบ สิบแปด สิบเก้าองศา แดดจ้าค่ะ แต่ว่า ถามว่าร้อนไหม ไม่ร้อนค่ะ เพียงแต่ว่าแดดมันจ้าเฉยๆแต่กลางคืนเมื่อคืนนี่เจ็ดองศาค่ะ หนาว โอ้โห ก็มาดูที่นั่งที่เรานั่งค่ะ ห้องไหนเอ่ย ไม่ใช่ห้องนี้ น่าจะเป็นห้องนี้ค่ะ ตอนนี้รอรอขบวนรถไฟกลับค่ะ แล้วก็ผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็เข้าไปในเมือง แต่เราไม่ไปค่ะ ขี้เกียจ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย